เอ้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมไซเบอร์สวัสดีวันนี้มาอยู่ในเกม Genshin Impact นะฮะเกมที่ หลายๆคนก็น่าจะ เคยเห็นมันผ่านตากันมาบ้างแล้วเพราะเกมแม่งดังมาก แล้วก็เป็นเกมที่กินทรัพยากรเครื่องได้เยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยโหลดมาเลยนะฮะ ก็วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากก็มาเจอกับเพื่อนผมคนเดิมอะริคุฮาซากุระ นะฮะ
Io sono di là, le conosco quella di merda.
ก็วันนี้ไม่มีอะไรจะทำกันก็จะพามันมาฟาร์มสักนิดเล็กน้อยถึงปานกลาง ว่ารหัสนี้มันเป็นรหัสที่มันเน่าในนะ ก็เลยต้องพามันมาฟาร์ม
อ้าวเฮ้ย ไปไงวะอ๋ออ๋อโอเค ไม่เคยทำ quest ตรงนี้เว้ย ไป
ถึงไหนแล้วเราอะอ้าว
ทำจะเสร็จแล้วเพื่อน
อันนี้เขาให้ทำอะไรนะ
แค่พุ่งไปพุ่งมาแค่นี้ โอเคหมดเฮ้ยมันรู้ได้ไงว่าตรงนี้วะ เสร็จ
พี่เคยทำไหมน้อง
เสร็จหนึ่งต่อไปอันสองอยู่ตรงนี้เลย
เอากล่องไม่เปิดเหรอ
อะ
กอง
ไอ้กล่องวะมองไม่เห็น
อุ้ย ธนุกิ โอเค
ธนกีฮาเร็มโหด เอาแล้วไปดูที่สองกันเลยดีกว่า มีอบิเบสายฟ้าด้วย
พอมันมีไอ้พวกเคียนี่โอ้โห โอ้โห ไหวเปล่า
สบายตีได้ แต่มีอบิเบสายฟ้าเนี่ยดิปัญหา
เฮ้ย
มันจะเหลือมาตัวเดียวละ
เปิดโบสถ์เทพทู เอาตายแล้วเหรอเอาทำไมตายไวจังอะ
เอาตายไปขนาดนั้นเลยวะ ไม่รู้ดิแต่ตายไปผิดปกติ
ไอ้ฟักไอ้ฟักบอย
โอเคเพื่อนเสร็จไปอีกหนึ่งละต่อไปอีกหนึ่งคือ quest ตรงนี้
มาไอเด็กน้อย
อ่ะ ใจเด็กหน่อย ไงหนู
เราต้องไปหาของให้มัน
ไปกินตีมพี่ช้าเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นเกย์เหรอ
<laughs> เฮ้ย
ฮะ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 
อะไรว่าเลี้ยงขนมเด็กก็ผิดเหรอ
ฮะ ฮะฮะฮะมึงทำไม
เย้อย่าเข้าใจผิดเว้ย
โบเคนนะโบเคนตามล่าคนเป็นเกย์
What the fuck
ไอโชตาคอน ไปไหน
โอเค แล้วไงต่อ
ไหนอะเด็ก ไม่มี
มองไม่เห็นเด็กโอเคเรื่องของมันมันมองไม่เห็นเด็ก
มึงจะใช้ทำไมนะมันหลบอยู่เนี่ย
เอาหน้าโดนเหมือนกัน ตายทีเถอะ
เรียบร้อย
โอเคแห้งไปอีกหนึ่ง
อ๋อ
อ้าว อ้าว
อ๋อ
ติดแล้ววะ
ก็ไปแล้วเหมือน เกม อ่า
อะไรอะผม
อุ้ย
เออเออเช็ดหลังเข้า
ไอเชียโต้เอ้ยมึง เอา
ไปไหนแล้ววะ ทำอะไรวะเพื่อน
ก็ไม่รู้อ่ะในจอมึงอาจจะเจอคนละแบบนี่แหละผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อย่าอย่า
โคตรแหลกเลย จัดการเลยเพื่อน
แย่ว่ะเห็นไม่เหมือนกัน
สมมตินี่คือข้อเสียเวลาเราเล่นด้วยกันนะคือ ถ้าสมมติว่า เพื่อนผมมันเห็นมอนอีกด้านหน้าผมจะเห็นมอนมันอยู่ด้านหลังบางทีอะนะ
อ๋อเซฟท้าทายว่ะ
อะไรก็ไม่รู้
เฟซท้าทายว่ะ
วิธีร้ายที่สามไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องกลัว พี่มาช่วยแล้ว
What the fuck
เอาอะไรเพื่อน มึงรออะไรอยู่ เฮ้ย เฮ้ย
โอเคมาละ
โอ้
อย่า
พวกกระจอก เฮ้ย
แข่งท่าสวยมากไป
เปิดโบทเทพทู ตายให้หมดพวกมึง เลยเป็นใครไปซะ
หมดยังวะยังไม่หมดเหรอ
เฮ้ยธาตุลมมาไงอ่ะ
ก็แค่โผล่มา
โผล่มาผิดที่เลยน้อง
อ้าวเอ้ยมาเป็นหินนี่หว่าหินตีไม่เข้า
เฮ้ย
ลืมมอง
เจอนี่หน่อยเป็นไง
แย่ว่ะเล่นเล่นสายเคาน์เตอร์เป็นจำเป็นต้องมาเล่นเบโด เมื่อก่อนทำไมต้องอัพเบโดเนี่ย
มันจำเป็นนะ
อุ้ย เล่นนี่มันก็จะเป็นอยู่ โคตรรัว
โดนด้วย เอาอะไรเพื่อนฆ่ามัน โอ้โหหวานปากแล้วมึงทีนี้ ธาตุน้ำเต็มหมด เฮ้อ เออ
What the fuck
อี เฮ้ยอย่า
เฮลมี่เหลือตัวหนึ่งมันไม่ตายที
Superhero Landing นี่เอาตายแล้ว
เออตายเลยเว้ย ตีตั้งนานไม่ตายเหมือนจะหมดแล้วอ่ะไป
โอเค
ส่ง quest แล้วก็ไปทำภารกิจของเรากันเลยดีกว่า
ไปส่ง
ภารกิจทำให้เอ้ยไหนๆก็จะหยันเฟยไม่ได้เดี๋ยวหยันเฟยไม่เล่นด้วยเลยแล้วกัน จะได้แบบเล่นไปในตัวด้วย ไป
เกาหัว
เอาหยันเฟยเล่นกับ เบโดแล้ว
จริงดิ
เออน่าจะอยู่ด้วยกันได้
มันไม่น่าจะแย่งกันนะ ตุ้ม เจอตัวเสือกว่ะ อุ้ย เขี้ยวกลัวเหรอ
ว้า
อ๋อ
ทีเดียวถึงก็เดี้ยงกันเลยทีเดียว
เอาเฮ้ยตีผิดตัว
เพื่อนหยันเฟยแตกแล้ว
เอา
อยากจะบอกว่าหยันเฟยเดี้ยงมาแล้ว
โอ้โหมาอย่างนี้ไอ้เหี้ยถ้าไม่มีตัวธาตุลมมันก็ยากอยู่เหมือนกันแหละ ไม่ใช่อะไรตัวสายฟ้ามันน่ารำคาญไอ้สัตว์
ใหญ่ แล้วประเด็นคือไม่มีฮิว
เอาเฮ้ยตีผิดธาตุ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง ไปตีนั่นเลย
ตีได้ก็เฮียละ อะไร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 ของคุณครับ ตาย ได้เวลา
โอเคเดี้ยง
พิซซ่าไทม์ พิซซ่าไทม์
วัด
อยากกินพิซซ่าไหมแต่พิซซ่านี่มันจะช็อตๆหน่อย
ฮะ
เอา มีตัวเสือกวะโต้ ธาตุน้ำ
โอเคตอนนี้เวล30ละ
เดี๋ยวกูจัดการเองเพื่อน อืมอืม อืมอืม โอ้ยแดดไม่ได้แดดไม่ได้อยู่บนนี้ผมแดดไม่ได้ คุณดูสิครับว่ามัน แค่ไหนมันพาผมมาว้าผิดที่อ่ะดูดิ
เอ้ยใครจะไปรู้ว่าจำไม่ได้นี่หว่าไม่ได้มานาน
อ้าว ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเอาเซียงหลิงไปเล่นด้วยหน่อยใจเย็นเพื่อน
เอาเอาเอา <laughs>
เรียบร้อยหนึ่ง
เฮ้ยตัวเปิดประตูดิ
เอ้ยแค่บอกว่า
เปิดประตูดิ เปิด
เปิดแล้วนะตะแก
ทีม <laughs> เอ้ยเอ้ยตัวเมื่อกี้กูเข้าไปอยู่ข้างใน
เรียบร้อยแต่หนึ่ง
เมื่อกี้กูเข้าไปอยู่ข้างในดันคิดยังไงวะ
เรียบร้อย
เอา
ว่าต่อฟักเกิดอะไรขึ้นรหัสนี้วะเนี่ย
โอ้ ย เอา
ความเสียหายน้ำไปอยู่กับเซียงหลิงนี่ไงวะ
แล้วนี่คือข้อเสียของการที่ตอนนั้นคุณยังเล่นไม่เป็น
ใช่รหัสนี้เล่นเล่นตอนแบบไม่ได้ศึกษาไอ้เจ๊เยย
<laughs> อะไรเนี่ย
เอ้ย วัดทำไมเลื่อนรถวะเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้มันโดนแมลงตีอ่ะ
อ๋อไอ้นี่ก็ไม่บ่นเลยเลยเนาะ
แต่มันตายแล้วอ่ะไอ้ตัวมองขึ้นมาด้านบนดิ
ไปทำอะไรไป ไป จำไม่ได้เหมือนกันนะว่ามอนข้างในมันเป็นยังไงแต่เหมือนจะเป็นสายฟ้าแต่จำไม่ได้ด้วยว่ามันมีโทษอะไรมั่ง
แป๊บหนึ่งนะ
เหมือนจะได้มี artifact
เฮ้ยถ้าโทษ overload นี่กูไม่ขำนะเว้ย
ไอ้เซฟ เฮ้ยมันโทษ overload เลยออกออกออก
เออออก
อยู่ทำไม ต้องเป็นน้ำแข็งอะน้ำแข็งมันจะแจ่มมากเอ้ยแต่
อ๋อได้เลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงว่ามีไอ้นี่อยู่หยงชงหยุนหยงชุน
หยงชุน
หยง มีชงหยุนอยู่ ชงหยุนไว้60ไว้ใจได้
งั้น เออแน่จริงกัดแน่จริงกัดเว้ยชงหยุน แน่จริงมึงต้องกัดเว้ยอย่าเลีย มึงโตแล้ว
เข้าหัวเลยทีเดียว
มึงโตแล้ว
เข้าหัวเลยทีเดียว
มึงโตแล้วมึงไม่สมควรจะ
คือคุณหลวง
เลียไอติมแล้วเว้ยมึงต้องกัดให้มันขาดไปเลย
ฮ่าฮะอะไรนะ
ก็รู้สึกแปลกๆว่ะ มือ
ไอ้พวกบอดนะ โอเคปะ ปุ๊บ
เฉงเซนเฮล
โอ้ตุ้มตามตุ้มตุ้ม
โอ้ตุ่มตามตุ่มตาม เทนโดบันเชอร์
อูอูอูโดนตี
โอ้ตังกิ้วมาเลยชงหยุน
ทำให้ตีน้ำแข็งอ่ะเนี่ย ทำให้ตีน้ำแข็ง
บาดิกโต เอานี่ไป อ้าวเฮ้ย
มันไม่ตาย
มันไม่ตายมันไม่ตาย
ลงเงี้ยวตัวไฟติดมันหน่อยก็ดี อ๋อโอเคมันติดไฟแล้วไม่เป็นไร พยายามมันอยู่ใกล้ๆกันเลยเถอะ
ได้เลย ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้งที่ทุกคนชอบ มาเสิร์ฟแล้ว
เห็นโดบราชูโด
แกอยากได้ลูกชิ้นกุ้งหรือเปล่า นี่ปู่ให้พิเศษเลยนะอ้าวนี่ ปู่ให้พิเศษชิ้นใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ
ตายยัง โอ้เจ็ดอาบิดเมนไฟ
โอ้ยเฮียแร่และอาบิดเมดไฟ
ไม่เป็นไรเรามีน้ำแข็ง
เฮ้ยแต่น้ำแข็งมันตีไฟไม่เข้า
เอ้าแต่ว่ามันไม่มันแค่ไม่เยอะเท่าน้ำ
บาดิกโต
ใจหน่อยอ่ะ
เอาแล้วไงเชียร์ละ ถ้าไม่เป็นไรถ้าพลาดเดี๋ยวเราเอาตัวน้ำมาหนึ่งตัว
ไม่ต้องกลัวตายไม่มีฉีอยู่ ไม่ต้องกลัวตาย
<laughs> กูไม่กลัว มึงก็รู้ว่ากูอึดแค่ไหน
เออ งั้นต่อไม่เล่นมันก็ตายเอาง่ายคือถ้ามันล้มเมื่อไหร่ก็ใส่ได้เลย เดี๋ยวตานี้เราสู้ดีกว่าเดี๋ยวตาหน้าค่อยเตรียมพร้อมใหม่
เฮ้ยน่ารำคาญสัตว์อะท่าเนี้ย อ้าวเป็น มึงไม่มีโล่มึงเป็นง่อยแล้วบีดเวทไอสัตว์เอ้ย แกไม่มีโล่เท่ากับเป็นง่อยไอ้หนู ไม่ต้องไปไหน ตาย
ここにて命ずる。
เละเป็นขี้ไปซะ
มันยังเหลือตัวหนึ่ง
เชี่ยนี่
โอ้ฉีโดนทีเดียวกับตาย
โอ้
โคตรแรงเลยท่าเวทเนี่ย
อยากได้ปู่ C2 แต่ว่าคงจะหวังมากเกินไป เฮนนี่ชวก
我が名はドアクシン君。
ตาย ตาย ตาย
ทั้งหอกทั้งดาบใหญ่
ตาย
โอเค
อย่าอยู่เลย โอ้ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยโต้ได้นาฬิกาคิมสันวิทว่ะ แต่กระจอก
บาบาร่านะวะเนี่ยเจอแล้วบาบาร่า
เป็นพลังงานโอ้อันนี้ดีอยู่นะเดี๋ยวจะเก็บไว้ thanks
บาบาร่า รอบนี้ชงหยุดมาห้องกระดับเฮ้ยเช็ดละไงเซฟ
อ่าฮะ
เช็ดแล้ว
ไอเชียโต้ ลากมาดิ
แย่
ขอหน่อย ลากมาลากมาลากมา
อู้ เกือบแตก
<laughs> ไปแทงอะไรบนนู้น
ดอกให้อยู่เพื่อนดอกให้อยู่ เออรอดเฉย
คุณรู้ฉันรู้เราร่วมทีมกันโอ้ยเฮีย
โคตรอนาถ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเช็ดได้แล้วแต่เป็นพลังป้องกัน
Defender Wheel เอาอะไรมาให้เนี่ย ซูชิเมระบบที่ตี
เอ้ยพูดเกือบกด
เฮ้ย
แล้วไหมล่ะ
เทมเม เทมเม
โอเคแล้ว
แต่ชิงชิวกู ชิงชิวกู
เอาโรซาเลียมาตีเธอจริงนะ
บินนา แกมบัตเน่
ไปหลบทัน ยัย
ไม่โดนพี่หลบทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเหลนกูคู่ เฮ้ยมันจักเกอร์นอต โดนคาง ทำไมขวานมันแข็งอะตัว
ไม่รู้เลย
อ้าวพร้อมกันเลยพวกมึง ตาย รู้จัก Devil May Cry บอ เจ้าเชื่อในเรื่อง Devil May Cry ใน Genshin บอ เฮ้ยเปิดพร้อมกันเฉยเลย
ไปเลยเพื่อนเต็มที่เลย เต็มที่เลยเพื่อน เดี๋ยวแข็งให้เต็มที่เลยเพื่อน
เจ้าเชื่อใน Devil May Cry บอ
ไม่ต้องไปไหนอ่ะวันนี้
ไม่ต้องไปไหนอยู่นี่แหละ
ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี
เราไม่ตื่นฟื้นไม่มีโอ้มาเจออาร์ติก
เราวอเกอร์
โอ้ thank you thank you กูไม่ได้เล่นหยันเฟยอยู่แล้ว
มาเซฟอีกรอบหนึ่ง กด อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวกูเช็คแป๊บนึงนะว่าเรซินกูเหลือเท่าไหร่
水面に映るのです。
เปิด E เลยเพื่อนนั่นแหละ
เฮ้ยอันติกูใช้ได้นะ
เปิด E
แต่ <laughs> กูยังไม่ใช้
แหละ
เฮ้ยใครค้างวะ
ไม่มี
<laughs> บาบาร่าไม่เอานะลูก
水中言
นายคิดเอง
โมนาก็คือบาบาร่าที่ฮิวไม่ได้ไปตัว
โอเค
โอเคไหน ส่งตัวล่อไป
แปะ หัวสอง
เออ
สองสอง
อุ้ยโมนากูเกือบตาย
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเรื่องฮิวไว้ใจมาบังละ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
運命よ、ここにいてよ。
ฮิวไม่หมดเลยอ่ะเดี๋ยวซับให้ เดี๋ยวซับให้ ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวแข็งให้
คืออันติโมนานี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอากดผิด
準備でき逆らえません。元気出してよ。
กดผิด
วู้วู้เยอะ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  ลิ้นพันลิ้นพัน
えいと、運命よ、水面に映るのです。
วับไปวับมา
これが運命です。
มาแปะละแปะละ แต่ว่าโมนานี่ไม่สมควรจะเอามาเล่นคู่กับน้ำแข็งนะ
เอ้ยมันจะดอกไปไหนวะ
ใช่ไหมวะโต
ก็ได้นะ
แต่มันไม่คุ้มว่ะ
เดี๋ยวพอไป
damage แว็บน่าจะแรงกว่า
ลองไปดูอะไรบางอย่างด้วยเดี๋ยวก็รู้เองว่าคุ้มไม่คุ้มบอกเลยว่าแจ่ม
ลาวาวอลเกอร์ เฮ้ยเพื่อน
Fuck man
กูก็ได้ลาวาวอลเกอร์เหมือนกันว่ะ
เอามาแล้วใส่ทีมสันแทนไปก่อนเลย อ่า โอ้สายฟ้าน
โอ้ดันเนี้ยใช้หยันเฟยตีโคตรสะดวก
ยิ้มเลยอะเนี่ยดูดิ ดอกละ800อ่ะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ถึง damage จะยังไม่ค่อยแรง
許さない。
เกลียดสลามสายฟ้ามากเลยกูอะ เปิดได้อีกแล้ว เออมีอันนี้มีฟาทุยด้วยนะโตะ
รู้แล้วจำได้มันจะมีน้องมาตัวหนึ่ง
เปิดติดได้อีกแล้ว
เปิดได้เหมือนกัน ขอไปยืนอยู่ในวงหน่อยแล้วกันเออ อ่ะ
โอ้นั่นแหละเพื่อนเยี่ยมไปเลย
วะ
เปิดได้แล้วโอ้โหเปิดได้รัวๆเลย
แกตั้งแต่เป็นเน็ต170ก็ใช้ได้คล่องขึ้นเลยเดี๋ยวเพื่อน
กูวิ่งโคตรเร็วเลย โอ้ย อ่ะได้อีกแล้ว
บอกเลยว่ารัวๆเพื่อน
<laughs> ขี้โกงเกิน
บัฟกันไม่หยุดอ่ะ
เอาไปจะไปตีแมลงทำไมแล้ว เฮ้ย
เนี่ยใช้ได้เหมือนกัน
ได้แล้ว <laughs> ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เดี๋ยวจะการแมลงให้ หัว เด็ด
โอ้ใช้ได้อีกแล้ว
เจ๋งมากเลยว่าตั้งแต่หันมาใช้ดาบนี่
โอ้ได้ของดีเว้ย
18,000โมเอ้ย1,800โมนา
โอเคอัพดาบดับ
ไอ้โมราโมนานะ
อะไรของมึงเนี่ยโอเคครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเกม Genshin Impact กับเพื่อนผมนะฮะก็พามันมาฟาร์มแหละโคตรนานเลย
อ่า
อันจริงตัดออกไป
เดี๋ยว
อะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพามาไปฟาร์มแทนดีกว่าผัดกัน
<laughs> สลับกันสลับกันบ้าง
เพราะถ้านับไม่จริงอ่ะไอดีหลักผมว่าโหดกว่าไอ้นี่
ก็ <laughs> เออ จริงก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูผมก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัยอาริกาแตงกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ ผมกับริคุอาซาระก็
เป็นดาวเป็นกูหักซากุระ
มึงจะ
เอ้
ขัดทำไม
บอย
ก็ วันนี้ผมกับเพื่อนก็ขอลาไปก่อนแวะจะไปตัดคลิปกันแล้วนะครับก็ ไปกินข้าวกันบ๊ายบาย
อะอารามุยโตะ